สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com เพื่อนๆเคยอยากรู้ไหมครับว่าถ้าเราไดเอทเพียงอย่างเดียวโดยไม่ออกกำลังกาย เราจะสามารถเพิ่มการเผาผลาญและลดไขมันได้หรือเปล่า และรู้ไหมครับว่าร่างกายเรามีกระบวนการเผาผลาญพลังงานที่เรียกว่า Basal Metabolic Rate ซึ่งจะเทียบเท่ากับการใช้พลังงานมากถึง 70% เช่นการหายใจเข้าออกของปอด และการทำงานของอวัยวะภายในต่างๆ เป็นต้น ส่วนอีก 20% จะมาจากการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การทำงานบ้านและการออกกำลังกาย ส่วนอีก 10% นะครับจะมาจากการกินอาหารที่เรียกว่า Thermic Effect of Food หรือว่า TEF แต่คำถามคือ ถ้าเรายังไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือว่าออกกำลังกายได้ไม่เยอะและก็ไม่นานเท่าไหร่ เราจะสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญหรือว่า Metabolic Rate ได้ไหม และมีวิธีทำยังไง วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำวิธีเพิ่มอัตราการเผาผลาญด้วยการไดเอทโดยที่เรายังไม่ต้องออกกำลังกายที่อาจจะช่วยเราลดไขมันได้ง่ายขึ้น จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ ก่อนอื่นสิ่งแรกที่เพื่อนๆควรรู้ก็คือพลังงานแคลอรี่ นั่นคือพลังงานแคลอรี่ คือหน่วยวัดพลังงานที่จะได้จากอาหารและเครื่องดื่มที่เรากินเข้าไป และแน่นอนครับว่าถ้าร่างกายเราได้รับพลังงานแคลอรี่ในปริมาณที่เหมาะสม เราก็จะมีแรงหรือว่าพละกำลังในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะออกกำลังกายและทำงานแล้วเหนื่อยน้อยลงเป็นต้น ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าร่างกายเราได้รับพลังงานมากกว่าที่เผาผลาญออก ร่างกายเราก็อาจจะสะสมไขมันในร่างกายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ได้ ในการวัดค่าพลังงานแคลอรี่ตอนนี้จะใช้ระบบที่เรียกว่า Atwater System ซึ่งรูปแบบพลังงานจะอยู่ในรูปแบบของ Metabolizable Energy นั่นคือโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตจะให้พลังงานแคลอรี่ต่อ 1 กรัมเท่ากันที่ 4 แคลอรี่ ไขมัน 1 กรัมจะให้พลังงาน 9 แคลอรี่ และแอลกอฮอล์ 1 กรัมจะให้พลังงาน 7 แคลอรี่นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นกรดอะมิโนลูซีนจะให้พลังงานทั้งหมดประมาณ 6.5 แคลอรี่ พอร่างกายแยกส่วนต่างๆออกไปแล้ว พลังงานแคลอรี่ที่เหลือจะอยู่แค่ประมาณ 4.5 ถึง 4.6 แคลอรี่เป็นต้นครับ ต่อมาสิ่งที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็คือ อาหารแต่ละชนิดที่เรากินเข้าไป จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกายเราได้ หรือที่เรียกว่า Thermic Effect of Food หรือ TEF ซึ่งนี่จะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญและช่วยให้เราลดไขมันได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบวกค่า TEF เข้าไปในกรดอะมิโนลูซีนที่ผมเพิ่งยกตัวอย่างไปก่อนหน้า ปริมาณพลังงานแคลอรี่ต่อกรัมที่เหลือจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 3.5 ถึง 3.6 แคลอรี่เท่านั้นเป็นต้นครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราเน้นกินอาหารที่เป็นธรรมชาติเป็นหลัก ร่างกายเราจะต้องใช้พลังงานแคลอรี่ในการย่อยและก็ดูดซึมอาหารมากขึ้น ผลที่ตามมาก็คือเราจะสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกาย หรือที่เรียกว่า resting energy expenditure ได้ด้วยการกินอาหารเพียงอย่างเดียว โดยที่เรายังไม่ต้องออกกำลังกายเลย ซึ่งวิธีลดน้ำหนักและลดไขมันด้วยวิธีนี้จะเรียกว่า Diet Induced Thermogenesis หรือ DIU นั่นเองครับคำถามต่อมาก็คือ ถ้าเรากินอาหารเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้าง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากระบวนการ Thermogenesis หรือว่าเผาผลาญพลังงานจากอาหารที่เรากินเข้าไป จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่เรากินอาหารเข้าไปเลย หรือว่าประมาณ 10%ของอาหารที่เรากินเข้าไป จะถูกเผาผลาญออกภายใน 5-6 ชั่วโมง ส่วน 70-80% จะถูกเผาผลาญออกภายใน 1-3 ชั่วโมง ซึ่งพอเพื่อนๆกินอาหารเข้าไป เราก็จะรู้สึกได้เลยว่า เรารู้สึกแน่นท้อง เหงื่อออก และรู้สึกอึดอัดในช่วงแรกๆ และพอเวลาผ่านไปสักพัก มันก็เหมือนว่าไม่มีอะไรอยู่ในท้องเราเลย หรือว่าร่างกายเราจะสามารถย่อยอาหารได้หมดเป็นต้นครับ ทีนี้ถ้าเราสามารถจัดการสัดส่วนของสารอาหารหลัก โดยเฉพาะโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตได้ดีขึ้น เราก็อาจจะสามารถกระตุ้นการเผาผลาญและทำให้เราลดไขมันได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่นภายใน 1-2 อาทิตย์แรก เซลลูไลท์ที่ต้นขาก็อาจจะหายไปได้เร็วขึ้นเป็นต้นครับ ดังนั้นเรามาดูกันต่อครับว่าเราจะจัดสัดส่วนสารอาหารหลักหรือว่า macronutrient ยังไง และจัดการกับเวลากินอาหารยังไง ให้เราลดไขมันได้ง่ายขึ้น สารอาหารแรกนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรต เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าร่างกายเราจะต้องใช้พลังงานแคลอรี่และเวลามากขึ้นในการย่อยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมากกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว เช่นการกินข้าวโอ๊ตจะช่วยเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มากกว่าการกินโดนัทเป็นต้น และถ้าเราเลือกกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเป็นหลัก เราก็อาจจะสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกายเราได้มากถึง 5-10% เลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะการกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนหลังออกกำลังกาย ที่จะเข้าไปช่วยเพิ่มปริมาณไกลโคเจนที่ตับและมวลกล้ามเนื้อ และจะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันได้ดีอีกด้วย ต่อมาเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตับจะต้องใช้พลังงานมากขึ้น ในการเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสจากผลไม้ไปเป็นไกลโคเจน ดังนั้นการที่เรากินผลไม้ในปริมาณที่พอดีหรือว่ากินทั้งลูกด้วย โดยเฉพาะแอปเปิลลูกแพรและส้ม เราก็อาจจะสามารถลดความอยากอาหารหวานๆลง และสามารถลดไขมันได้มากขึ้นอีกด้วย แน่นอนครับว่า low carb diet มีส่วนช่วยเราลดไขมันได้เร็วขึ้นจริง และเราก็อาจจะต้องจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่อวันให้ได้ประมาณ 100-120 กรัมต่อวัน ซึ่งก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดังนั้นในการจัดการกับสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตในอาหารแต่ละมื้อจึงสำคัญมากๆครับ สัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตในอาหารแต่ละวันเราอาจจะจัดสัดส่วนเป็นประมาณ 60-40 หรือว่าถ้าเราออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่าง มื้อแรกเราก็ควรกินคาร์โบไฮเดรตให้ได้ประมาณ 60% ของปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เรากินต่อวัน และอีก 40% ก็เอาไว้ในมื้อที่ 2 เป็นต้นครับ สารอาหารต่อมาก็คือโปรตีน และอย่างที่เพื่อนๆรู้ดีครับว่าโปรตีนคือสารอาหารที่สำคัญที่สุดในการลดน้ำหนักและการลดไขมัน แถมโปรตีนยังช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญและช่วยทำให้เราอิ่มท้องนานขึ้นได้อีกด้วย เพราะโปรตีนจะเข้าไปช่วยปรับความสมดุลของฮอร์โมนเพปไทด์ YY ฮอร์โมนเกรลิน และฮอร์โมนเลปติน และแถมโปรตีนยังจะต้องใช้พลังงานมากขึ้นประมาณ 20-35% ในการย่อยและก็ดูดซึมโปรตีนเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราเอาพลังงานแคลอรี่จากการย่อยและก็ดูดซึมโปรตีนมาลบออก โปรตีน 1 กรัมอาจจะให้พลังงานแคลอรี่แค่ 3 แคลอรี่เท่านั้น ในกระบวนการที่ร่างกายจะสามารถย่อยโปรตีนได้นะครับ ร่างกายเราจะต้องแยกไนโตรเจนออกจากกรดอะมิโน เพื่อนำมาใช้ในกระบวนการต่างๆ โดยเฉพาะ protein synthesis หรือว่าการสร้างมวลกล้ามเนื้อ และการสร้างไกลโคเจนนั่นก็คือ novo gluconeogenesis นั่นเองครับ สิ่งสำคัญก็คือเราควรเน้นกินอาหารที่เป็นธรรมชาติเป็นหลักก่อน เพราะอาหารโปรตีนสูงที่มาจากธรรมชาติจะมีกรดอะมิโนครบทุกตัว และจะช่วยเร่งการเผาผลาญได้มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นไข่ เนื้อสัตว์ติดมันน้อย ผลิตภัณฑ์นม และปลาทะเลเป็นต้นครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะลดไขมันให้เร็วขึ้น ปริมาณโปรตีนที่เราควรกินต่อวันก็ควรจะอยู่ที่ 50% ของปริมาณพลังงานแคลอรี่ที่เรากินต่อวัน หรือถ้าเราสามารถกินให้ได้ใกล้เคียงกับ 60% มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็อาจจะยิ่งเร่งการเผาผลาญและลดไขมันได้ดีขึ้นเท่านั้นครับ เช่นถ้าเรากินอาหารวันละ 1,200 แคลอรี่ พลังงานแคลอรี่ประมาณ 600 แคลอรี่ควรจะมาจากโปรตีน หรือเทียบเท่ากับโปรตีนประมาณ 150 กรัมต่อวันเป็นต้นครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราจะสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกายเราได้ ด้วยการกินอาหารเพียงอย่างเดียว โดยที่ยังไม่ต้องออกกำลังกาย แต่ว่าในช่วงแรกๆในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารมันก็อาจจะยากมากๆ ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องมาดูครับว่าเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารยังไงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะกินอาหารแค่ 2 มื้อต่อวัน และเราอาจจะมาดูสัดส่วนโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตที่กินต่อวันให้พอดีเป็นต้น และอย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอครับว่าการไดเอทคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการลดไขมัน แต่เราก็ยังควรบริหารเวลามาออกกำลังกายอยู่ โดยเฉพาะการเล่น weight training ที่จะมาช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและเพิ่ม metabolic rate เป็นต้นครับ ตอนนี้เพื่อนๆกินคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนวันละกี่กรัม และได้ผลยังไงบ้างครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง แต่ถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมันและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ